ครับพี่ mix เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ test ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยชัวร์แล้วตอนนี้ ก็ จริงที่เสียชัดเจนเลยนะ ช่อง จริงๆก็เสียทุกช่องเลย แต่ว่าที่เสียหนักเนี่ย ช่องหนึ่งกับช่องที่สี่เนี่ย พอเอาสไลด์ขึ้นเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยเอา House View ก่อน
จะมีเสียงซ่าเดือดเลยนะตอนนี้เปิดเปิดไว้จริง
ถ้าเรามองว่า
ๆเปิดขนาดเนี้ย
เอ่อน่าจะเป็นรอบเดือน
เสียงเดือดเลย อันนี้เสียงเอาเสียงออกก่อน
อย่างเร็ว
โอ้แต่ปกติเร่งขนาดเนี้ยซ่าเดือดเลย ก็ปัญหาก็คือว่าพวกนี้นะพวก C พวกเนี้ยเน่า อันนี้คืออะไรเสียที่เปลี่ยนทั้งหมดนะตอนนี้สไลด์แล้วก็ พวก volume input volume เอ่อคอมเพรสเซอร์ ข้างบนนะ แล้วก็พวก C C นี่เน่าทุกตัวเลยที่ถอดมาเนี่ย แล้วตัวข้างเคียงที่ไม่เสียก็ในวงจรเดียวกันก็เปลี่ยนให้หมด นะในวงจรเดียวกันที่เสียตัวสองตัวเนี่ย แล้วถ้ามีทั้งหมดที่มีเกือบสิบตัวเนี่ยผมเปลี่ยนให้หมดเลย พวก C นะ อ่ะโอเค แล้วก็เนี่ย ใช้ได้ทั้งหมดแล้วตอนนี้นะเดี๋ยว test เสียงให้ดู ช่องที่ช่องที่สี่แล้วกัน
หกเดือนพอดีเลยครับพี่เนา
ช่องที่สี่นี่หนัก
ค่ะ
อ่ะหกเดือนนิดๆพอดีก็เลย
อืม
อ่าช่องที่สี่นะ
คิดว่า
อืม
เมษาก็เป็น timing ที่
อ่า
เป็นไปได้ใช้คำว่าเป็นไปได้แล้วกันนะครับ
แผ่นซ้าย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเมษาไม่ใช่มิถุนาก็ดูทรงแล้วก็น่าจะต้อง
แผ่นขวานะ นี่ตรงกลาง สไลด์นี่เปลี่ยนใหม่หมดนุ่ม
ลดอยู่ นะครับเพื่อลดแรงเสียด
ตอนนี้สภาพเหมือนใหม่เลยนะ
อืม
ด้วยนะครับ
อ๋อ
นะ อันนี้เป็น compress นะ เวลาเราหมุนปุ๊บ เสียงจะดังขึ้นนะ เนี่ยใช้ได้ปกติเห็นไหม ใช้ได้ปกติละ volume compress mix ตัวเนี้ยมันโดนซ่อมมา ก็ ไอตัว volume compress ตัวเนี้ย
แต่ปกติแล้วตลาดหุ้นก็จะมีการ
มันใช้บีห้าสิบเคนะ
เขาเรียกว่ารับข่าวคาดการณ์กันไปล่วงหน้านะคะเพราะตลาดบอนด์เขาก็คาดการณ์ว่าไปล่วงหน้าแล้ว
ช่างเขาใส่ ยี่สิบเคมาเวลาหมุนมันจะไม่รู้สึก อ่า
หลังจากที่มองว่ายังไงเนี่ยแบงก์ชาติที่ผมว่าก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าจะลดก่อนเฟด
ตามนี้ก็เปลี่ยนให้หมดเลยทุกตัวเลยแล้วก็ volume สองตัวนี้ก็เปลี่ยน volume input สองตัวนี้ก็เปลี่ยนนะ
หรือจะลด ลดหลังเฟดเท่านั้นเอง
ครับ
ถ้าสมมติว่าเฟดเขาประชุมแล้วเขาบอกเขายังไม่ลด
ก็ทั้งหมดเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวเหลือประกอบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยว
เพราะคุณเจอโรมเวลเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ค่อยสบายใจตัวเลขเท่าไหร่นะ
ทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับพี่
จะไปลดช่วงนี้อาจจะยังไม่ลด